นั่นติ๊กฉัน เออโหล
ฮัลโหล
โหลเป็นยังก็บ่จับได้เหรอเนี่ย
ฮัลโหล อืม
มา
เป็นไงลูก
มา
ขายหุ้นเหรอลูก มาป้าถือให้ มามา มามานอน มามาไปนอน ฮัลโหล ใช่ใช่ขายหุ้นปตทไปเลย อุ๊ย อุ๊ยแยกร่างโทรศัพท์ป๊าป๊ากันลูก ไหนแยกร่างมันทำไม อันนี้ถ่าน เดี๋ยวป้าใส่ก่อนป้าใส่ก่อน ป้าใส่ก่อน อ่ะ อันนี้มา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเปิดก่อน หืม หุย ฮัลโหลสิ ฮัลโหลสิ ฮัลโหล ไหนป้าดูดิกี่โมงแล้วเนี่ยไหนป้าไหนป้าดูก่อนลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะ สิบห้า วันนี้วันที่ หก หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค ฮัลโหล มาม่าอยู่ไหน มาม่าอยู่ข้างบน ครับอุ้ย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 เดี๋ยวตกนะ ไม่เดี๋ยวติดไข้มาม่าลูก มาม่า ข้าวหอมขายหุ้นไปแล้วนะ ขายปตทไปแล้วนะ มาม่านอนเลยนะ ไปข้าวหอมจะลงละ ข้าวหอมลงละ ไปเดินลงลูกเดินลง <coughs> โอเคยังไม่ซื้อหุ้นอะไรเลยตอนนี้ ข้าวหอมจะซื้อทองอย่างเดียว โอเคเรียบร้อยซื้อทองมาแล้ว เอาทองเท่าไหร่เอาทองเท่าไหร่ เอาทองสิบบาทเดี๋ยวลงไปก่อนลงไปก่อนลูกเดี๋ยวตก
มามาลงมาลงมาเนี่ยนอนนะ
เอาซื้อทองสิบบาท โอเค ก็เอาก้อนละสิบบาทสิบก้อน หุ้นตอนนี้ยังไม่ซื้อ หุ้นข้าวหอมไม่ซื้อหุ้นแล้วค่ะตอนนี้
ค่อยๆ
โอเค
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
โอเค โอเคข้าวหอมไม่ซื้อหุ้นแล้วใช่ไหม ไม่ซื้อหุ้นแล้วใช่ไหม อืมกดตีจริงๆคันคันคัน
รับโทรศัพท์แล้วพอ ฮัลโหลลูก
เดี๋ยวเผื่อมีใครโทรมาแล้วป้าไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ตกลงเรียบร้อยยังลูก เรียบร้อยวางซะ โอเค โอเค ทำไงกัน ทำไงกัน ไหนทุจ้ากันทุจ้า ไหนทำดีใจให้ดูหน่อย ไหนหัวเราะด้วย ไหนหัวเราะด้วยหัวเราะ ร้องไห้ ทำไงอีกทำไงอีก เฮ้ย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  ไหนผมไหนไหนไหนเอาจับผมทำผมจับผมไหนผม
ใส่หัวใส่หัวใส่หัว
ไหนหู หูหูหูไหนจมูกจมูก หุย ทำอะไรอ่ะ ไหนสิวสิว สิวเป็นสาวแล้วมีสิวใช่ไหม จ๊ะ ในคอ ในแขน ในขา ในหัว ในปาก จมูก หู คิ้ว ตา นิ้ว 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 นิ้ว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  ไหนก็หอมก็หอมซนซนคนไหนซนยกมือขึ้น โอเคเดี๋ยวนะตบมือด้วยตบยุงด้วย นี่แน่ตบยุงนี่แน่ ไหนข้าวหอมเป็นสาวยัง อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าจะปิดกล้องกันนะโอเคไหม ไหนทำโอเคให้ดูหน่อยทำโอเค ไหนทำโอเคให้ดูหน่อย ไหนทำโอเค เฮ้ เฮ้ย